โบว์ เมลดารับคลั่งรักทำเรื่องน่าอายกับอาเล็ก ธีรเดชไปแล้ว ถือว่าเป็นคู่รักที่มาแรงและมีแฟนๆติดตามไม่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของนางเอกสาวโบว์ เมลดาและอาเล็ก ธีรเดช เผยรักราบรื่นศีลเสมอกัน เผยอีกว่ามีการตดใส่กันแล้ว โดยสาวโบนั้นได้เผยผ่านรายการเจ๊คิมกินรอบวง อี พี เก้าสิบ ว่าหนุ่มอาเล็กนั้นตรงสเปคชอบตี๋ๆแบบอุ้ยเห็นหน้าก็แฮปปี้แล้ว เห็นหน้าก็แบบกระชุ่มกระชวยแล้วแม่ ถูกถามว่าคลั่งรักไหม ก็ตอบว่าพอสมควรค่ะ ถ้ามันดีเราก็ต้องคลั่ง เวลาคลั่งรักนั้นมันก็ทำออกอากาศไม่ได้ปะ แม่ก็พูดไป บอกว่าอาเล็กเป็นคนสายเปย์แบบดูแลในชีวิตประจำวัน ในโอกาสพิเศษก็ให้ดอกไม้พาไปดินเนอร์ ให้เรามีโมเมนต์ที่ดี เรื่องยังไม่เรียกแฟนสาวโบนั้นก็บอกว่าผู้หญิงพูดก่อนไม่ดี เพราะต้องให้ผู้ชายพูดแต่ผู้ชายไม่พูดสักที บอกนักข่าวชอบถามหนู เพราะเป็นคนตรง แต่เรื่องนี้ตรงไม่ได้ เพราะคนรอพิมพ์ด่าอยู่ ทุกวันนี้อาเล็กอยู่กับหนูเยอะเกิน มีพาไปทำเล็บบ้าง ทำสีผมบ้าง เผยต่อเรื่องตด สาวโบบอกว่าเป็นคนไม่อั้นตด บอกต่อว่าตดทุกที่ กับผู้ชายที่เคยคบเราก็เป็นแบบนี้ มันก็ต้องเป็นแบบนี้ ใครจะไปอั้นตดได้ตลอดเวลา มันมีโรคเกี่ยวกับกรดอยู่ในตัว ครั้งแรกที่อเล็กได้กลิ่น หรือได้ยินว่ายังไงบ้าง จริงๆเวลาตดก็บอกว่าหนูกำลังจะตดแล้วนะ หนูบอกขอตดได้ไหม พี่อเล็กก็บอกว่าได้ ถ้าถึงตาพี่บ้าง หนูต้องรับให้ได้นะ ถ้าตดเสียงดัง น่าจะเป็นพี่เล็ก ชอบกินเนื้อก็รู้อยู่แล้วว่าขมคอ เรื่องแต่งตัวโป๊พี่อเล็กไม่ว่า ก็มีให้ดูแบบอวดว่าสวยป่ะ ถึงบอกว่าโป๊ยังไงก็จะลงโดยเจนนิเฟอร์คิมได้ถามว่าเราเป็นคนสวยแล้ว เรารู้สึกบ้างไหมว่าพี่อเล็กก็หล่อ โบก็ตอบว่ารู้สึก ช่วงนี้เขาหล่อขึ้น ถามต่อว่าห่วงไหม ถ้ารุมประทับใจก็โอเค หมายถึงรุมไดเล็ก ก็ลองดูเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครไดเล็ก หนูไม่ยุ่งโทรศัพท์ ใครจะไดเรกก็เรกมา เพราะหนูก็มีเหมือนกัน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ